มาจ้ะทุกคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว จะพามาเบิง นี่จ้า นี่ คือมื้อนี้มีภารกิจ ได้มาเฮ็ดภารกิจอีกแล้วจ้ะ คือ รดผักให้ตาข้างบ้าน เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ แล้วทุกคนเพิ่นปลูกเอ่อ บักเขือเทศบัก นี่จะให้เบิ่ง ยายพร้อมภาพเลยจ้า เบิ่งบักแตง บักแตงเพิ่นแหม มีบักแตง พริกนะจ๊ะ พริกบ้านเฮาเลยอะ เผ็ดพร้อมนะนี่ นี่เลยจ้ะ นี่จ้ะ พริก บักเขือเทศ เราแบบบักเขือเทศตาแบบแซ่บมาก นี่จ้า แดดออกได้แค่มื้อสองมื้อเอง นั่งแดงขนาดนี้แล้ว เบิ่งข้างหลังก็มีอีกจ้ะ แบบมีเยอะมาก แล้วเพิ่นบ่อยู่แบบประมาณสองอาทิตย์อะ เออ ก็เลยรับหน้าที่เป็นเพื่อนบ้านใจดี <laughs> รับหน้าที่รดน้ำต้นไม้ให้แบบตากับยาย แล้วแบบเลาบ่อยู่บ้านน่ะแหม แต่ว่าบ่คิดว่าบักเขือเทศจะสุกหลายขนาดนี้แบบแดง เราบ่ได้มีแค่บักเขือเทศแบบน้อยนะ นี่จ้ะ อภิมหามะเขือเทศจ้ะ ทุกคน แล้วแบบเพิ่นบ่อยู่บ้านอะ เบิ่งลูกน้อยๆแน่ๆอะ แบบดกอีหลีบักเขือเทศตาแบบบักเขือเทศตาข้างบ้านดกมาก แล้วเบิ่งของเจ้าของ ออกอยู่สองสามหน่วย มันแบบมันบ่ได้ปลูกอยู่ในแบบนี้แหม เพิ่นปลูกอยู่ในไอ้โรงโรงเพาะแหม ก็เลยแบบมันก็เลยอันนั้น นี่ล่ะจ้ะ เยอะมากจ้ะ แล้วไผกินล่ะ นี่ไง บ้านนี้ไง บ้านนี้กินค่ะ <laughs> ผลพลอยได้ค่ะ นั่นล่ะจ้ะ มาเว้าสู่ฟัง มีสองอัน มีสองอัน